รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับนนท์แล้วก็พี่ภูมินะคะ
คุณผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้เนี่ยอาจจะลมเสียนิดนึงนะครับหน้าบูครับผม
ทำไมครับพี่ อีกแล้ว
ไม่พอใจคนที่บ้าน
โอ
คุณพ่อคุณแม่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กกันครับไม่รู้จะแก้ไขยังไงปวดหัวมากครับพี่โน้ต
้ แต่ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าปัจจุบันอย่างที่เราเห็นว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุของเราหันมาติดโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
เล่นพวกนี้กันงอมแงมมากๆ บางทีก็อาจจะเกิดจากการที่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ อยู่เฉยๆเปล่าๆก็อาจจะแบบหงุดหงิดเครียดได้ ยิ่งถ้าหากลูกหลานอยู่คนละบ้าน ก็อาจจะเป็นปัจจัยให้ไปติดโซเชียลพวกนี้เพราะว่าก็รู้สึกว่าเล่นแล้วก็มีเพื่อนมีความสุขมันได้กลับมาเจอเพื่อนเก่ากันอีกครั้งแบบนี้ค่ะ
นี่ลูกหลานก็สามารถที่จะช่วยเหลือพวกท่านได้ใช่ไหมครับผม อาจจะมีเวลาให้พวกท่านบ้างใช้เวลาให้พวกท่าน
ค่ะ ถ้าเอาจริงๆอะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสัมพันธภาพที่ดีกำกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
มีเวลาก็พากันไปกินข้าวพูดคุยกัน แบ่งปันกัน แล้วก็ที่สำคัญคอยหาโอกาสที่จะแสดงความรักนะคะหอมแก้มกอดกันแบบนี้ค่ะ
ผมว่าแทนที่เราจะมานั่งบ่นกันคุณพ่อไม่ดีคุณแม่ไม่ดีเรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาดีกว่า
ดีค่ะ
ซึ่งการแก้ไขปัญหาของสถาบันครอบครัวที่ดีที่สุดก็คือการให้เวลาการให้ความใส่ใจการให้ความอบอุ่นนั่นเองโอ้โหปิดหล่อ อ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าวันนี้ความสุขสนานของรายการชูรักชูรสของเราจะมีอะไรบ้างครับ ความรักคือการให้ฉันเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับ
ทำไมเราถึงเห็นด้วยเลยครับ
เพราะว่าการที่เรารักใครสักคนเราก็อยากให้สิ่งดีๆกับเขาครับ
อ๋อ
คนเราคนหนึ่งเนี่ยจะโตขึ้นมาได้เนี่ยเราเปรียบเสมือนว่าเขาเป็นตะกร้าใบหนึ่งการที่ตะกร้านี้มันจะมาแข็งแรงและใช้งานได้ดีเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่ พ่อและแม่เป็นหวายคนละเส้นแล้วก็ถักให้มันแข็งแรงบางช่วงของชีวิตที่มันมีปัญหาช่วงนั้นเนี่ยมันจะถักไม่แน่นแม้กระทั่งแฟนจะใส่ความรักเทลงไปยังไงเนี่ย มันก็รั่ว
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว